ผมว่าเราเราต้องหาแกนของทีมชาติ เซนเตอร์กองกลางกองหน้าตรงกลางอ่ะแกนเราต้องหา ถ้าแกนดีผมว่าทุกอย่างมันก็ดี
อืม
นะครับเรามีทางขวาเอราวัณเราสุดยอดอยู่แล้วเอราวัณกับ U ยี่สิบสามพิสูจน์แล้วว่าเขาเขาเล่นได้ถึงระดับ U ยี่สิบสามมาแล้วในที่พี่ละคุมตอนนู้นนะครับ
แล้วการมาของเอราวัณกันนี้รอบนี้ค่ะที่แบบแฟนๆเขาเรียกน้องไม่ปั๊บคิดว่ามันแบบมันจะมาช่วยยกระดับทีมชาติไทยของเราในยูยี่สิบได้แบบยังไงได้บ้าง
เยอะขึ้นแน่นอนโดยเฉพาะเกมรุกแล้วก็มิติการเล่นแบบ ที่ไปเห็นสไตล์ในในฝรั่งเศสมาเอราวัณได้สัญญารู้สึกประมาณสองปี
อืม
อย่างน้อยนะคือได้สัญญาที่มากกว่าปีหนึ่งอ่ะไม่ใช่ในไม่ใช่ ใครเนี่ยก็ได้นะที่จะได้สัญญาระยะที่มากกว่าปีหนึ่งกับฟุตบอลระดับเยาวชนอยู่แสดงว่าเขาต้องเป็นของจริงในระดับหนึ่งเอราวัณที่เราเห็นเนี่ยลูกจังหวะเปิดวิสัยทัศน์
ค่ะ
vision ในการมองเกมเขาเองก็ถือว่ามองได้ขาดเลย
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ช่วยได้เยอะแน่แต่ว่าปัญหาคือเกมรับก็ต้องดูว่าเอราวัณจะช่วยเกมรับได้มากแค่ไหนเพราะว่าตอนยูยี่สิบสามที่ผ่านมาก็ถูกวิจารณ์ว่าเกมรับอาจจะยังยังช่วยน้อยไปหน่อยแต่โอเคเราอาจ
ใช่
เกมลุกก็โหดมาก
จะไปไป เราไปเปรียบไปเปรียบกับสุพนัทอย่างเงี้ยสุพนัทนี่เขาวิ่งบี้เกมรับเขาเอาเกมรุกเขาก็ดีแต่เอราวัณเองก็ยังใหม่กับทีมชาติเหมือนกันเพิ่งมาติดทีมชาติยูยี่สิบสามเมื่อครั้งแรกอ่ะอันนี้เป็นครั้งที่สองที่มาติดทีมชาติ
เล่นแบกอายุด้วย
เล่นแบกอายุด้วยผมว่าขนาดนั้นเขายอดเยี่ยมมากแล้ว
ใช่
คือผมว่าติได้นะแต่ติเอาแบบเหตุผลแล้วก็อย่าติเอามันอ่ะ
อืม
คนฟังอ่ะผมว่าเขาก็ท้อเหมือนกันนักบอลกว่าจะมาทุกวันนี้เขาก็เสียสละตัวเองเยอะทำเพื่อชาติให้คนไทยมีความสุขก็ช่วย support ต่อไป
ใช่ค่ะแล้วถ้าสมมุติเรามองในหน้าเป้าของไทยยูยี่สิบ
อืม
ที่แบบคิดว่าเป็นตัวจริงควรจะใช้ใครระหว่างแบบอาหรือว่าจะเป็นยศกรบุรพาหรือว่าจะเป็นทางเคแลน
อ่ะผมมองว่ายศกรบุรพา คงเป็นตัวเลือกแรกนะครับตัว
อ๋อ
แต่ว่าธนาธรเป็นดาวซัลโว
เลือกแรก ใช่เพราะว่าหนึ่งคือเล่นไทยลีกเล่นไทยลีกด้วยนะครับเกมที่เล่นก็ถือว่า ต่อเนื่องกับชลบุรีนะครับผมก็เดี๋ยวมาอยู่พี่เตี้ยเนี่ยโอ้ย เข้าขาเลยเพราะว่าพี่เตี้ยเป็นผู้ปลุกปลุกปั้นมาอยู่แล้วนะครับปลุกปั้นนักเตะชลบุรีชุดชุดของยศกรหลายคน อีกคนหนึ่งมิซูน้องรักของพี่บอยคนเนี้ยพี่เตี้ยก็ปลุกปั้นขึ้นมา
อืม
มิซูนี่คือคนที่ คือหลายคนอาจจะวิจารณ์เขาเยอะในทีมชาติ
อ่า
แต่กับสโมสรเขาดีนะ
ค่ะ
คืออย่าไปด่านักเตะน้องๆเขาเลยเขา คือเหมือนเราอะเรามาไลฟ์สดครั้งแรกอะเราก็พูดติดขัดมากเลย
ใช
เราก็ตัวเย็นฉะนั้นคนทำงานอะไรครั้งแรกอะนะครับพี่บอยถ่ายรูปวันแรก
่ เบอร์มีมุม
ยังปรับค่ากล้องไม่เป็นเลย
อาจจะมีมีเบอร์บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตอนนี้ก็เบลอร์
อ่า เบ
<laughs>
ผ่านมาก็เบลอ
อร์ นักบอลน่ะเล่นทีมชาติครั้งแรกอะไอเป็นเตอร์ตัวว่าขาสั่นไหมนะ
สั่นอยู่แล้วหนูเคยสมมติยกตัวอย่างตัวเองนะตอนตอนไปประกวดนางงามเนาะแบบอยู่บนเวทีแล้วแบบมันจะต้องมีช่วงในการตอบคำถามรู้สึกว่าสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดเลยคือสติ
เออ อ่ะ น่ะ ครับ อืม
แล้วก็ตอนยืนนี่ตอบคำถามยืนขาสั่นพับพับพับเลย
อ่าแล้วนักบอลไม่สั่นเหรอ
<laughs> ใช่
มิซูเล่นหน้าท่ามกลางคนดูเป็นหมื่นคนน่ะ
เออแฟนๆเยอะมาก
คือที่อย่างที่สงขลาเนี่ยชุดคิงครับคือตัวหลักๆหมดเลย ตัวที่มีประสบการณ์แต่ชุดใหม่ๆให้โอกาสเขาหน่อยไอ้คนนึงพูดถึงก๊อฟเสกสรรราตรี
อืม ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปีเองนะครับ
ใช่
แล้วกับทีมชาติเขาก็ขึ้นมาได้เร็ว ไอ้วิจารณ์ด้วยเหตุผลนะได้แต่ว่าอย่าไปด่าเขาแบบว่าเสียหายเลย
ใช่ค่ะ หลายคนนี่คือแบบหนักมากในโซเชียลอะเนาะ
ใช่ผมว่าเกินไปแล้วก๊อฟก็คือเด็กที่มาจากฟอกฮันเขาก็ไปเคยฝึกฟุตบอลที่เลสเตอร์มานะครับค่อยๆคือวิจารณ์ได้แต่ว่าวิจารณ์แบบให้มันมีขอบเขตอย่าไป
อืม ค่ะ มีขอบเขตหน่อย อย่าไปอะไรกับน้องมากเลย <chuckles> ใช
คำหยาบคายเลย ยี่สิบเอ็ดปีอะ นะครั่บแล้วเขาก็เต็มที่แล้วมี assist ด้วยใช่ไหมในเกมที่บอลยังไม่ออกนิดเดียวอ่ะเจอคณะฟิลิปปินส์บ้างหรือเจอใครนะ
อ่า เจอฟิลิปปินส์ในบ้าน
อ่ะ assist ได้อ่ะผมถามว่าบางคนอาจจะไม่วิ่งไม่ทันแล้วนะวิ่งไม่ทันแล้วนะนี่ก๊อฟยังวิ่งทันเฮ้ย ด่าได้ครับ
ลูกนั้นบอลไม่ออก
ไม่ออก
ใช่ช่วงนั้นบอลไม่ออก
ยังมีส่วนด้านบนที่ยังอยู่ในขอบข่ายเส้น ไม่ได้แตะแต่อยู่ในด้านหน้าดูกับเส้นอ่ะด่าได้แต่อย่าแรงอันนี้เนี่ยพูดตรงแล้วก็ให้น้องๆ เขาอ่านอะโซเชียลอะเออไม่ใช่ว่าไม่อ่านผมว่าทุกคนมันต้องมีผ่านบ้างแหละ
มันมีอยู่แล้วแหละเนาะ
เอออย่าให้อย่าไปด่าแรงเพราะเขาก็เต็มที่เพื่อทีมชาติไทย ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ